เป็นตัวอย่างดีอย่างยิ่งเลยนะครับ
ค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งนี่นะ
อะฮะ
เป็นโปลิโอครับพิการแต่ปรากฏว่ามีความสามารถค้นพบตนเองครับ
อืม
ด้านจักสานก็เลยทำหุ่นที่เรียกว่าหุ่นพยนต์ครับคุณพรพัฒน์นี่นะเห็นทั่วๆไปแล้วครับอย่างนี้
อืม อืม
นี่นะฝีมือของคุณอัมพรจันถาวรครับเป็นชาวบ้านหมู่ที่ 8 ตำบลบางเจ้าชาอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองท่านนี้แหละครับบางเจ้าชาเขามีชื่อ
อืม
ด้านการจักสานครับ แต่ปรากฏว่าพี่เขาเอาความสามารถนะครับมาจักสานเป็นหุ่นพยนต์หุ่นพยนต์หน้าตาแบบนี้มันเป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณโบราณครับ
ว่า
สมัยโน้นวรรณกรรมเรื่องของขุนช้างขุนแผนเนี่ยสมัยโบราณเอาไปตั้งไว้หน้าบ้าน
อืม
เอาไปเฝ้าบ้าน หรือเอาไปทำไว้เฝ้าเรือกสวนไร่นาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่เขาก็เลยเนี่ยนะมาสานซะเลยครับนี่นะชุมชนบางเจ้าชาโพทองอ่างทองนะครับนี่นะก็เลยทำกันทั้งประเทศละครับนี่ดังมาแล้ว เพราะฉะนั้นพี่เขาเลยทำจนได้รางวัลมาเยอะไปหมดเลย อย่างตัวใหญ่ๆนะครับขนาดสูง 170 เซนนี่นะราคา10,000 บาทคนนะตัวจิ๋วก็มีคนที่นิยมสนใจสั่งมาจากไหนครับมาเลเซียก็มีฮ่องกงก็มีมากันเยอะครับตัวจิ๋วๆอย่างนี้ใส่เสื้อสีแดงให้ด้วย แล้วก็เอานะครับประเภทที่บอกว่าไม้นะครับที่บอกว่าเป็นไม้สีสุกนะครับในพื้นที่หรือเป็นไม้อย่างอื่นนะครับนี่มาสานด้วยส่วนมากก็เป็นหวายครับก็เอาไปทำพิธีบ้างเอาไปปลูกเสกบ้างไปอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นความเชื่อแบบโบราณแต่สุดท้ายพี่เขาบอกว่าสบายสบายครับออเดอร์วันหนึ่งวันหนึ่งนะครับจักสานได้ประมาณสัก 1-2 ตัวเท่านั้นเอง รายได้ อยู่ที่หลายหมื่นบาทนี่ครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยครับนี่นะ
โอ้โฮ โอ๊ยใช่สุดยอดมากๆเลยนะคะเห็นไหมถึงบอกว่าร่างกายไม่เป็นอุปสรรคเลยนะกำลังใจดีเสียอย่างพวกที่มือเท้าดีๆอะดูกันไว้เอาเป็นตัวอย่างเลยใช่ค่ะ
ครับนะ ครับ ใช่ ครับ เป็นโจร
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง